สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำกะหรี่ปั๊บจิ๋วไส้ไก่มาฝากกันค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้ค่ะ ในวันนี้เราจะทำไส้ไก่ ส่วนประกอบของเราก็จะมีมันฝรั่ง หอมหัวใหญ่หั่นเต๋าเล็กๆ อกไก่สับเอาเฉพาะเนื้อไก่ เกลือ ผงกะหรี่ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล แล้วก็พริกไทยค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนผสมของการทำไส้ไก่นะคะ ถัดมาจะเป็นส่วนผสมของการทำแป้ง แป้งก็จะมีแป้งสาลีตราว่าว น้ำปูนใส น้ำมันถั่วเหลือง เกลือ แล้วก็น้ำตาล เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราจะมานึ่งมันฝรั่งกันก่อนนะคะ มันฝรั่งเราจะไม่นึ่งจนเละนะคะ จะเอาสุกแค่พอดีค่ะ ถัดมาผสมแป้ง แป้งสาลีตราว่าว เกลือ แล้วก็น้ำตาล ในขั้นตอนการผสมแป้งเราจะใช้มือลงไปคลุกเคล้าลงไปนวดแป้งนะคะ ก่อนนำมือมาใช้ทำอาหารล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ ถัดมาตามด้วยน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลย ถัดมาตามด้วยน้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใสเราจะค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าแป้งจะได้ไม่แฉะจนเกินไปค่ะ ถ้าแป้งแฉะเกินไปแล้วเนี่ยจะแก้ลำบากนะคะ เดี๋ยวเราจะนวดแป้งให้เข้ากันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็นวดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างก็เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้เนื้อแป้งเนียนๆประมาณนี้เลยค่ะ พอเราได้แป้งแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะใช้พลาสติกคลุมไว้ แล้วพักแป้งเป็นเวลา 20 นาทีนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาผัดไส้กันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปตามด้วยหอมหัวใหญ่ เราจะผัดหอมให้สุกเลยนะคะ วิธีสังเกตว่าหอมสุกหรือยัง ให้ดูว่าตัวเนื้อหอมเขาจะใสขึ้นมานะคะ พอเราผัดมาสักพักจนเขาใสแล้วก็แปลว่าสุกแล้วค่ะ พอหอมสุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เนื้อไก่สับลงไป ตีให้เขาแตกตัวออกจากกันนะคะ สามารถทำตามแบบในคลิปได้เลยค่ะ และพอเราตีจนเขาแตกตัวออกจากกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงเครื่องกันค่ะ ส่วนประกอบแรกนะคะ เป็นซอสหอยนางรมค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว พริกไทยค่ะ เกลือ น้ำตาล ผงกะหรี่ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถชิมรสชาติได้นะคะ รสชาติเขาจะออกหวานนำค่ะ และพอเราผัดมาสักพักจนส่วนผสมเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่มันฝรั่งที่เราได้นึ่งไว้ใส่ลงไปค่ะ มันฝรั่งที่เรานำไปนึ่งเอาแค่พอสุกนะคะ เราจะไม่เอาเละค่ะ เราจะใส่มันฝรั่งในขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ และพอใส่มันฝรั่งลงไปแล้วก็ผัดให้แห้งเลยค่ะ เราจะผัดให้แห้งเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเวลานำไปห่อแป้งจะได้ไม่แฉะค่ะ และตอนนี้เราก็ผัดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ได้เนื้อแห้งประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ และตอนนี้แป้งที่เราได้พักไว้ก็ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาตัดแบ่งแป้งกันค่ะ แป้งส่วนที่เหลือไว้ก็ให้ใช้ผ้าคลุมไว้ก่อนนะคะ เราจะตัดแบ่งแป้งออกมาเป็นชิ้นๆค่ะ ขนาดเล็กใหญ่ตามชอบได้เลยนะคะ และพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคลึงแป้งกันค่ะ เราจะคลึงแป้งไม่ให้บางหรือว่าหนาจนเกินไปนะคะ ถ้าแป้งบางเกินไป เวลานำไปทอดแป้งเขาจะแตกค่ะ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วใส่ไส้ลงไปเลยค่ะ และพอใส่ไส้ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะบีบหัวบีบท้ายให้แป้งติดกันค่ะ นี่ค่ะ สามารถทำตามแบบในคลิปได้เลยนะคะ พอเราบีบให้แป้งติดกันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพับตรงมุม พับตรงปลายแล้วพับบีบไล่ขึ้นมานะคะ พับตามแบบในคลิปได้เลยค่ะ และนี่ก็คือกะหรี่ปั๊บจิ๋วที่เราพับได้นะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาทอดกันค่ะ ในช่วงแรกเราจะทอดโดยใช้ไฟอ่อนนะคะ ใส่ขนมลงไปเลยค่ะ และพอเราใส่ขนมลงไปครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ตะหลิวช้อนขึ้นตามแบบในคลิปได้เลยค่ะ เราจะค่อยๆคนนะคะเวลาคนก็ช้อนขึ้นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเหลืองกรอบเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ทอดมาสักพักเขาก็เริ่มมีสีเหลืองแล้วนะคะ เราจะปรับเป็นไฟกลางค่ะ ในช่วงที่ทอดนะคะ ให้คนบ่อยๆ เขาจะได้มีสีเหลืองกรอบทั่วทั้งชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะเหลืองกรอบเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วตอนนี้เขาก็มีสีเหลืองแล้วก็กรอบแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะทอดไปเรื่อยๆ จนครบตามจำนวนเลยค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับกะหรี่ปั๊บจิ๋วไส้ไก่จากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ